เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู้ขู่สู้คนครับ มาพ้อกันคือเก่าแล้วครับบรรยากาศป่าผักหวานคือเก่ามื้อนี้มาสายแน่จังหน่อยพี่น้องเลยมากันสองคนคือเก่ามากับสาวมุ้ยคือเก่านี่แหละครับ
สวัสดีค่ะจ้า มาเด้อมาเก็บผักหวานพี่น้อง พ้อแล้ว
คือเก่าเนาะ
แมน
เข้ามาฮอดเก่าเลย
จ้า นี่
<laughs> เบิ่งมานคัก
งามๆเลย
ป้า
เข้ามาก็เห็นรถพี่น้องเอ้ย
เข้ามาก็จัดเลย
ผัก ผักหวานมันใหญ่แล้วเนาะเข้ามามันก็เห็นรถแหละน่ะ
อืม
ถึกหม่องเขาบ่เอาคันถึกหม่องเขาเอามันก็บ่ได้ อันนี้บ่มีไผมาเอาป่านี่
เอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
มา มาอีกก้อนหนึ่งจ้า
เบ้ ย
อืม นี่สวยๆเลยตัวนี้โอ้ยอ่อนคักทางนี้ ทางนี้ก็อ่อน ขวบเลย อืม อืมสวยๆเลย
ว้าวอย่างงามเนาะ
แม่นจ้าไอ้คนไปอีกปุ๊ เห็นแล้ว ไปอีกไป ดอกกระเจียวพี่น้อง
ปลาดอกกระเจียวก็หาเห็นดอกหนึ่งเนาะ
อืม
มันก็เริ่มสีออกแล้วล่ะ
งามเลย
ยกยก
คุหมดเลย ต้องเอามีดจิ้มมันเนี่ย
ยกแล้วดึง เออโอ้
อืม
เละหมด
งามเด้อ ดอกอ่อนๆซ้ำ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง มุนเบิดค่อยๆให้เขาเก็บดอกกระเจียวบ่มีมีด
ดึงดึงแดง โอ้
งามเลย
กินแซ่บเด้อพี่
เจออีกแล้วจ้าสวยๆเลยจ้าพี่น้อง อืม เก็บม่วนก็เป็นผักหวานพุ่มนี่แหละจ้ากุดกุดกุดเลย อืม ขึ้นมาขึ้นมา มาหมดเดียวสองพุ่มเลยจ้านี่สวยๆ ผักหวานป่าใหม่ สวยเลยจ้า กระจันก็มาตายซะซ้ำ อืม สวย หักครับ มีงานหักมีหัก งามเนาะ อ่อนก็ชั่วอยู่ เรียบร้อยจ้า สวยงาม มาสายก็ดีกว่าไม่มาเด้อพี่น้องได้หลายเถอะ
สวย นั่นล่ะ โอ้ยงอนเนาะ
งาม ยาวก็งาม
แป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะ นี่ ร้อยจ้า งามเลยจ้ะ นี่โขดหิน คันไผบ่สังเกตบ่ฮู้ว่าเป็นผักจ้านี่
อืม
เอาทางโขดหัวเลยเนาะ
เอาเลย
ก็ได้ก็ได้ตัวมาเก็บเลย จงไว้ให้ถ่ายอยู่จ้า นี่คุมนี่ให้งามพี่น้อง งามเนาะ นี่ขนาดมาสายได้พี่เอ้ยนี่ ยังมีเหลือไว้ให้เก็บอยู่ นี่สวยๆ น้อยหลายก็พอดีจับพี่น้องเอ้ย แบบนี้เลย งามคือเก่าเนาะ
โอ้อย่างสวย
ดอกที่สี่พี่น้อง <laughs> อึ๊บนี่ โอ้ย ต้นนี้งามพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่แบบนี้เลย อืม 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 เก็บเองถ่ายเองเลยจ้า พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง มันงามเลย พุ่มนี่ นี่เป็นยอดน้อยๆจ้า สวยๆ นี่ งามเลยจ้า มันกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย พุ่มน้อยๆก็หลาย อืม หัก หักหมด อืม โอเคจ้า นี่ได้หลายอยู่เด้อ นี่ สวยๆ อ่อนๆ คือบ่ได้ยินเสียงกริ่ง
เป็นได โอ้ ได้หลายเนาะ
จ้า
เอามาชมผลงานของมื้อนี้ครับ ว่าหมานบ่หรือบ่หมานบ่เนี่ยหลายหลายพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ใครกว่ามื้อวานเนาะ
แม่นจ้า
เอาก็ถือว่าหมานอยู่ อืม ได้หลายเติบ สวยๆงามๆ โอ้ย ป่านี้ยังบ่มีคนมา
แม่น
มาแล้วก็อาจสิเว้นวรรคไปสองมื้อสามมื้อนี่แหละเนาะ
จ้า
มันก็เลยป่งมันก็เลยยาวแล้ว เอ้า ถือว่าหมานครับพี่น้องครับ มื้อใหม่ก็ว่ากันใหม่คือเก่า มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละ งามๆ พอได้แกง <laughs> มื้อใหม่เจอกันใหม่ครับ มื้อนี้ก็กลับครับ ซ้ำนี่แหละ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันจ้า บ๊ายบาย